Trafficpro.
สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีต้อนรับพี่ออเทย่าและคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ
นะคะ กลับมาเดินทางกันต่อช่วงเที่ยงวันเดินทางวันนี้มาละคุณผู้ฟังค่ะเริ่มต้นเรื่องนี้ก่อนเลยนะคะ ไฟไหม้ค่ะ
อื
ที่ซอยเจริญนครสี่สิบหกเป็นเหตุเพลิงไหม้บ้านประชาชนนะคะซอยเจริญนครสี่สิบหกเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยปากคลองสานถึงที่เกิดเหตุแล้วนะลักษณะที่เกิดเหตุเป็นอาคารสี่ชั้นนะคะเหตุเกิดที่ชั้นสี่อยู่ระหว่างใช้น้ำทำการดับแล้วล่าสุด
ม ค่ะ อืม เพลิงสงบแล้ว
เพลิงสงบแล้วนะคะเผื่อใครท่านใดผ่านไปก่อนหน้านี้แล้วเห็นกลุ่มควันเห็นแสงเพลิง
อืม
มีรถเจ้าหน้าที่เปิดทางขอทางใช่ไหม
ค่ะ อ๋อ
อ่าเนี่ยจะได้ทราบเป็นข้อมูลนะคะว่าจุดนี้เนี่ย
นี่เลย เพราะว่า
ไฟไหม้อยู่
จากในคลิปเนี่ยนะคะ ก็ โอ้ ค่อนข้างรุนแรงเนาะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ควบคุมเพลิงมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นะแจ้งให้ทราบกันเลยนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาต่อกันมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวนะก่อนจะไปเรื่องของภาพรวมการเดินทางช่วงเที่ยงนี้เป็นยังไงกันบ้างพุธกลางสัปดาห์แล้วอีกสองวันสิ้นเดือน
ค่ะ
<laughs> เหมือนจะสิ้นใจแล้วนะ
<laughs>
นะคะแหมปิ๊งตาเป็นประกายขึ้นมาทันที
<laughs>
คุณสมบูรณ์ค่ะแจ้งเข้ามาบอกว่าที่ถนนหทัยราษฎร์จะมุ่งหน้าไปสายไหมใกล้มอเวสเทิร์นวิทยาเขตกรุงเทพวัชรพลบนสะพานข้ามมอเตอร์เวย์ไฟฟ้าส่องสว่างดับตลอดแนวสะพานนะคะส่งข้อมูลมาสวพเก้าหนึ่งประสานงานเจ้าหน้าที่ให้ค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะมาดูกันต่อวันพุธกลางสัปดาห์วันนี้รถติดมากไหมยังไงไปลุยกันนี่น้องมิ้นจันจิมาแล้วน้องมิ้นค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนึ่งสวัสดีค่ะพี่ออ
มา
ค่ะ
มินนี่เที่ยงนี้เป็นยังไงติดมากไหม
ค่ะ ก็ ติดมากค่ะ ก็โดยเฉพาะทางฝั่งกาญจนาด้านฝั่งขาออกช่วงบริเวณด้านหน้าหมู่บ้านพระปิ่นสามในช่องทางหลัก
นะ อืม มีอะไร
ในช่องทางหลักมีงานปรับผิวการจราจรอยู่ในช่องทางซ้ายค่ะ ก็เลยทำให้ตอนนี้มีปัญหาติดขัด
ค่ะ
ท้ายก็สะสมเต็มอยู่ที่เชิงทางลงต่างระดับฉิมพลีเลยค่ะพี่หนึ่ง
โอ้โห แล้วมิ้น
ยาว
อีกหนึ่งจุด
จ้ะ
นอกจากจุดนี้ที่ยาวๆ พี่ว่าตรงนี้ก็น่าจะยาวต่อนะเนี่ย
อืม
เพราะว่าพระรามสอง
ใช่
ขาออก เชิงทางขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน น้องมิ้น
ค่ะ
รถใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
รถบรรทุก
ใช่
อืม
ไฟเสียหลักพลิกตะแคงอยู่
รถบรรทุก ใช่ค่ะ ก็อยู่ระหว่างดำเนินการเคลื่อนย้ายเห็นบอกว่าในพื้นที่ก็มีสิ่งของที่เขาบรรทุกมาตกหล่นด้วย ก็เลยตอนนี้ยิ่งติดกันเข้าไปใหญ่เลย
ค่ะ
ท้ายแถวก็สะสมอยู่ช่วงประมาณเอ่อเกือบสองกมแล้วค่ะ
อืม
ฝั่งขาเข้าก็ติดด้วยค่ะ มีชะลอตัวดูฝั่งตรงข้าม ตอนนี้ท้ายฝั่งขาเข้าก็อยู่เกือบถึงด้านหน้านิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาครแล้วค่ะ
อือหือ ก็ยาวๆนะ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ที่มีปัญหาติดขัดก็จะเป็นพื้นที่รอบในค่ะ โดยรอบอนุสาวรีย์ชัย แล้วก็โดยรอบแยกราชเทวีแน่น พหลโยธิน ลอดใต้ด่วนพหลมาทางอนุสาวรีย์ชัย ท้ายแถวสะสมตรงข้ามโรงพยาบาลพญาไทสองค่ะ แล้วก็ราชวิถีด้านขาเข้ามาทางอนุสาวรีย์ชัย ท้ายสะสมด้านหน้าโรงพยาบาลพระมงกุฎ บนยกระดับจตุรทิศลงศรีอยุธยาเข้าแยกพญาไทท้ายแถวก็เต็มอยู่ที่เหนือบึงมักกะสันส่วนทางฝั่งเพชรบุรีด้านขาออกแยกราชเทวีไปทางประตูน้ำท้ายค้างอยู่บนสะพานข้ามแยกยมราช
อืม
กลางซอยอโศก อโศกดินแดงเข้าไปทางกลางซอย ท้ายอยู่ที่แยกพระรามเก้าค่ะ
อื
สุขุมวิทด้านขาเข้าไปอโศก
ม
ท้ายก็สะสมใต้ บี ที เอส ทองหล่อ
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านถนนดินแดงด้านฝั่งขาเข้า วิ่งมุ่งหน้าแยกโบสถ์แม่พระท้ายแถวก็สะสมอยู่ที่แยกอสมทค่ะ ส่วนทางฝั่งพระรามเก้าด้านขาเข้าก็จะมีชะลอตัวเล็กน้อยตรงสะพานข้ามคลองชวดใหญ่ฝั่งกลับกันด้านขาออกไปแยกรามไม่มีปัญหาการจราจรค่ะพี่หนึ่งคะ
อืม นะ ก็หลายจุดเหมือนกันที่
อืม
ใช่
แน่นๆเนาะมิ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ไฟไหม้เมื่อสักครู่นี้ อ่ะ ไฟดับแล้วเรียบร้อยแต่รถติดไหมคะ
ดับแล้ว เอ่อเท่าที่ดูไม่มีปัญหาค่ะ ช่วงหน้าปากซอยเจริญนคร
อืม
สี่สิบหก ก็เคลื่อนตัวได้ดี แต่ว่าในซอยก็ค่อนข้างจะติดขัดนิดนึงค่ะ
นะ ติดในซอยเลยเนาะ เพราะว่าน่าจะเป็นซอยเล็กๆด้วยใช่ไหมที่เราดูในคลิปน่ะ
ใช่
เหมือนจะเป็น
ใช่
บ้านติดปลูกติดกันหลายหลังอยู่เหมือนกันเนาะมิ้นเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
นะคะ เท่าที่ดูในคลิปนะคุณผู้ฟังลักษณะนะคะ แล้วก็ เออ เป็น เป็นไฟไหม้อาคารไง แถวนั้นนะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะดับแล้วเรียบร้อยคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ เอาเท่านี้ก่อนใช่ไหมน้องมิ้นภาพรวม
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถ้ามีเพิ่มเติมเดี๋ยวได้อัปเดตกันต่อเนาะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
เพราะว่า
ค่ะ
เราเดินทางกันหลายช่องทางไง
ใช่นะคะ
ทุกแพลตฟอร์มเลยชื่อเดียวกันหมดเลย
ใช่ แฟนเพจ Facebook นะคะ YouTube TikTok Instagram แล้วก็ทาง X ด้วยนะคะ
อืม
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro นะคะ
นี่ไงว่าจะไปต่อที่น้องพายุคาจิกินะ ปลาสวยงามกลุ่มดาวปลาเนี่ยคุณผู้ฟังคะมา
ค่ะ
ขอดูคุณผู้ฟังกันหน่อย ทักทายกันมาแล้วคุณทิติภูมิ ส่งข้อมูลมาอยากจะช่วยแก้ไขตรงแถว รามคำแหงแอร์พอร์ตลิงก์แถวนั้นบอกว่าอ๋อช่วงเช้ารถติดมากครับอืมต่างคนต่างรีบไปทำงานนะอ่ะเดี๋ยว
อ๋อ ค่ะ
ประสานงานเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมให้นะคะเขาบอกว่า
ค่ะ
ชั่วโมงเร่งด่วนตอนเช้าไงรถติดอืมรถเยอะใช่ไหมคะโอ้ต่างคนต่างก็รีบไปทำงานจริงแหละนะ
โอ้ นะคะ ค่ะ
คุณจันทราลอยหาสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
คุณชัญญาบอกว่าอนุสาวรีย์ติดอะไรครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะเดี๋ยวหลังไมค์เพิ่มเติมให้คุณชัญญาหน่อยนะคะในไลฟ์นะแฟนเพจนะคะ
ค่ะ
โอเคเออคุณน้ำผึ้งบอกว่าสวยทั้งสองท่านค่ะ
โอ้แน่นอนค่ะ <chuckles>
นะคะแต่วันนี้ คุณคนสวยเขามีกระแอมกระไอนิดหน่อยนะคะ
<chuckles>
<laughs> อ่ะมาตอบให้เลยคุณชัญญาที่ถามมาว่าอนุสาวรีย์ติดอะไร
อ๋อ
นี่เมื่อ
รถเยอะอย่างเดียว
ใช่ นะก็คือเมื่อสักครู่เรารายงานไปแล้วแหละนะคะรายงานไปแล้วแหละแต่จะให้ตอบกับคุณชัญญาด้วยนะคะ
หลายๆด้าน อ๋อ ค่ะ หลาย ๆด้านรวมกันนะคะ พักเที่ยงด้วยเนาะนะคะ
อืม อ่า
คุณอาจจะออกมาจากออฟฟิศ แล้วก็ ออฟฟิศ นะคะ แล้วก็ไปทานข้าวกัน มีแนวการก่อสร้างด้วยอีกต่างหากนะคะ
รถเยอะ นะ
หลาย ๆ อย่างประกอบรวมกันนะจ๊ะอืม
ถูกต้องนะ
ค่ะ
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะมาต่อกันค่ะประกาศครั้งนี้เป็นประกาศฉบับที่สิบเก้า
ค่ะ อืม
สำหรับพายุคาจิกิค่ะไทยฝนตกหนักถึงหนักมากนะกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาประกาศล่าสุดนะคะแล้วก็ระบุมาให้เราด้วยว่าร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาเนี่ยเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ค่ะ
เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่ตากสุโขทัยและอุตรดิตถ์ค่ะเพราะฉะนั้นนะขอให้พี่น้องประชาชนในบริเวณดังกล่าวค่ะระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมด้วย
ค่ะ
ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะโดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มด้วยนะคะจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมวันนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะจังหวัดเลยแล้วก็หนองคายภาคกลางอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลด้วย
อืม โดนด้วย
นะคะภาคตะวันออกนครนายกจันทบุรีและตราดภาคใต้ค่ะชุมพรและระนองสำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนก็เริ่มมีกำลังอ่อนลง มีคลื่นสูงนะประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรก็ขอให้ชาวเรือนะคะเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยรวมถึง
ค่ะ
ขอให้ติดตามนะคะประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยเช่นเดียวกัน
ถูกต้องเลยนะคะ
นะคะ
แล้วก็มันจะมีภาพความเสียหายเนาะคุณนอนนี่นะคะ
อ่ะ อืม นะ
จากพายุคาจิกิเนี่ยแหละนะคะ
ถูกต้อง
อืม
หลายจังหวัดภาคเหนือคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ถนนค่ะสายหนึ่งศูนย์แปดแม่ฮ่องสอนบริเวณตำบลผาบ่องน้ำลดลงแล้วนะแต่ว่ายังมีท่อนไม้กีดขวางการจราจร วันนี้เนี่ยคุณผู้ฟังสักประมาณสิบโมงนะคะก็ได้มีรายงานเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมบนถนนสายหนึ่งศูนย์แปดอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนบริเวณตำบลผาบ่องก็พบนะคะว่าระดับน้ำที่ท่วมถนนเนี่ยได้ลดลงแล้วนะ
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่ายังมีท่อนไม้จำนวนหนึ่งค่ะกีดขวางอยู่บนผิวการจราจรก็เลยทำให้ผู้ใช้เส้นทางเนี่ยยังคงได้รับความไม่สะดวก
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะอยู่ระหว่างเร่งเคลียร์เส้นทางให้เพื่อให้สามารถกลับมาเปิดการจราจรได้ตามปกติโดยเร็วแล้วก็ขอให้ประชาชนนะคะที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณดังกล่าวเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยนี่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมดูภาพเลยนะคะ
ค่ะ อืม
มาเยอะเลยนะท่อนไม้
ใช่ค่ะ
นะน้ำก็เป็นดินโคลนด้วยนะคะแล้วความเสียหายจากเหตุดินสไลด์ที่หมู่บ้านปางอุ๋งตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
ใช่
ขณะนี้เนี่ยทุกภาคส่วนนะกำลังเร่งให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ ส่วนจังหวัดน่าน
อืม
จังหวัดน่านเนี่ยนะฝนตกหนักระดับน้ำน่านก็เพิ่มสูงขึ้น อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะแต่ว่าลำห้วยสาขาห้วยลี่เนี่ยเกิดจากน้ำหลาก เกิดจากน้ำหลากเลยนะ
ค่ะ
น้ำรอระบายค่ะพื้นที่เขตเทศบาลเมืองน่านบางจุดก็กำลังเร่งแก้ไขกันอยู่นะแล้ววันนี้
อืม
ย้ำกันเลยคุณผู้ฟังโอ้น่านฝนตกหนักวัดได้หนึ่งร้อยห้าสิบสามมิลลิเมตรเลยนะ
ค่ะ ถูกต้องนะคะ
นะคะ วันนี้ค่ะมาย้ำกันหน่อยพายุคาจิกิได้อ่อนกำลังลงแล้วก็สลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคเหนือนะคะตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น
ค่ะ
แต่ว่ายังต้องเฝ้าระวังปริมาณน้ำฝนสะสมที่ยังคงไหลตามลุ่มน้ำต่างๆไปอีกเดี๋ยวสักประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน แล้วระดับน้ำน่านก็เพิ่มสูงขึ้นอยู่ในเกณฑ์ปกตินะฝนตกหนักตั้งแต่เย็นวันนี้เนี่ยวัดได้ที่
อืม
อุตุนิยมวิทยาน่าน
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบสามมิลลิเมตรนะคะ แต่ช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าวันนี้จนถึงเดี๋ยวนะ เจ็ด
ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานเนาะถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้
เออตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ทำให้ลำห้วยสาขาห้วยลี่เกิดน้ำหลากค่ะมีน้ำรอระบายพื้นที่เขตเทศบาลเมืองน่านบางจุดด้วยอ่ะก็อย่างที่บอกว่าเร่งแก้ไขกันอยู่นะ
อืม ค่ะ ใช่
เร่งแก้ไขให้อยู่ในพื้นที่นี้นะคะดูภาพสิคุณ
ค่ะโอ้โฮ
นะน้ำเยอะมาก
มาเต็มเลยนะคะ
นะคะ ส่วนดินสไลด์ที่อำเภอปัวจังหวัดน่าน
อืม
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งเช้านี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็เกิดเหตุดินสไลด์ยุบตัวด้วยที่อ่างห้วยมะปรางบ้านศาลาตำบลศิลาแลงอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะเพราะฉะนั้นการเดินทางในเส้นทางนี้เนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะเนี่ยดูในภาพเป็นช่วงทางโค้งด้วยคุณผู้ฟัง
ค่ะ อืม
นะคะอ่ะก็นำมาสรุปให้ทุกท่านได้ทราบกันสำหรับภาพความเสียหายที่เกิดจากพายุคาจิกินี่แหละและตอนนี้เนี่ยอ่อนกำลังลงแล้วนะแต่ว่ายังมีผลกระทบกันอยู่นะคะหลายจังหวัดในภาคเหนือเลย
ใช่ ค่ะ ใช่นะ ใช่ แล้วก็ไทยเราเองก็ต้องเฝ้าระวัง หนึ่งถึงสอง วันเนาะนะคะ
ใช่
โอ้โฮ เมื่อวานนี่เห็นว่าแถวลำลูกกาใกล้ๆกับกรุงเทพก็ตก
นะ
ตกหนักเลยนะคะ
หนักเลย
ในพื้นที่กรุงเทพก็บางจุดก็ตกเหมือนกัน
ค่ะ นะ
แต่ก็อาจจะ
มีนบุรีดิฉันจำได้เมื่อวานนี้
เออ นะ
หนัก
ดิฉันอยู่แถวพหลโยธิน ห้าแยกลาดพร้าวโอ้โฮ
อืม
คุณ
เป็นไงล่ะฝ่าฝนเหมือนกัน
โอ้โฮ ตกหนักเหมือนกันนะคะ
ค่ะนะ
อะ ไปดูรถจอดเสียกันสักนิดนึงค่ะนะคะมีข้อมูลรถจอดเสียแจ้งมาจากทางคุณผู้ฟังนะคะอ๋อ
อ่ะ มามามา ค่ะเพิ่มเติมให้นะคะเดินทางกันอยู่ในทุกเส้นทางเลยคุณผู้ฟังค่ะทุกช่องทางด้วย
ค่ะ ค่ะ
มาเดินทางด้วยกันล่าสุดคุณเล็กแจ้งมาแล้วบอกว่าวิภาวดีรังสิตขาเข้าในช่องทางด่วนกลางสะพานข้ามแยกลาดพร้าวมุ่งหน้าดินแดงนะ
ค่ะ
กระบะจอดเสียอยู่เลนซ้ายรถเริ่มติดแล้วด้วยใครตามมาทราบเป็นข้อมูลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมาต่อกันอีกเดี๋ยวนะคุณขอแวบหน่อยเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้มีหลายท่านเลยทักทายกันเข้ามานะคะคุณไพรัตน์
อ๋อ มาเลยมาเลย
เปาพานบอกน้องเทย่าคนสวย
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
<laughs> น้องมีการด้วยเสียงหล่อมากขอบคุณนะคะคุณมดมินบุรีบอกรอคุณนนนี่จัดกับคุณเจนแล้วคุณเจนร้องเพลงให้ฟังสักหนึ่งท่อนค่ะ
<chuckles> ค่ะ จะมีวันนั้นไหมอ่ะ
รอนะคะขอบคุณมากๆเลยที่รอนะน่ารักมากต้องอยู่ที่ว่าคู่หูหนูนานาชิตเขาจะมีภารกิจไปไหนกันหรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ อ๋อ คุณยุให้เขาไปเหรอ
นี่แอบกระซิบแอบกระซิบไม่ใช่บอกว่าให้รอดูถ้ามีอ่ะได้ <laughs> คุณสุเนศบอกว่าสวัสดีสองสาวเที่ยงนี้กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้า
อืม โอ
ขอบคุณค่ะจะได้สระได้สวยใช่ไหม
๊ย หิวเลย หิวเลย
นะทักทายคุณประเสริฐดอกขาวรำด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ร่วมเดินทางด้วยกันส่วนอีกหนึ่งเรื่องไปต่อค่ะคุณมาแจ้งเตือนกันหน่อยเพราะว่า
ค่ะ นี่ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทางด้านของกรมการปกครองนะคะแจ้งเตือนเลยเรื่องของการสแกนม่านตาแลกเหรียญเหรอคะ
ใช่ คือก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาแล้วเนาะ ในเรื่องของการแบบว่าให้คนไปสแกนม่านตาในการแลกกับเงินนะคะ
อืม ค่ะ
หรือว่าแลกกับเหรียญคริปโตอะไรแบบเนี้ย
เออ อืมอืมอืม
นะ เงินถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณพัน พันห้า
อืม
เนาะ เออ แล้วก่อนหน้านี้ก็คือมีคนแจ้งเบาะแสเยอะมากนะคะ ว่าอุ๊ย เรื่องราวแบบนี้เนี่ยนะคะ เมื่อไหร่ถึงจะได้รับการเปิดเผยออกมา ล่าสุดนะคะก็นี่มีออกมาจริงๆแล้วด้วยนะคะซึ่งในลักษณะแบบนี้แน่นอนว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของมิจฉาชีพใช่ไหมล่ะคะคุณนันนี่นะคะ
ค่ะ อืมถูก
แล้วก็ทางกรมการปกครองค่ะเขาก็เลยออกมาแจ้งเตือนประชาชนนะคะกรณีนี้นี่แหละนะคะหลังจากที่มันมีข่าวว่ามันมีกลุ่มบุคคลนะใช้อุปกรณ์ในการสแกนม่านตานะคะ
ค่ะ
แล้วก็สแกนแล้วอ่ะมันจะมีการเก็บข้อมูล
อืม
ม่านตาของของของเราได้เลยนะคุณออนนี่นะคะเพื่อที่จะยืนยันตัวตนล่าสุดก็มีไประบาดตามห้างสรรพสินค้าแล้วเหมือนกันชักชวนให้ไปใช้แอปพลิเคชันคือไม่ได้ลักษณะแลกสินค้าอย่างเดียวแล้วหรือไม่ได้ลักษณะที่เขาจะอ้างว่าเอ้ยซื้อสินค้าแล้วเก็บข้อมูลไว้อย่างเดียวแล้ว
ค่ะ อืม อืม
แต่มันเป็นการชักชวนให้ไปใช้แอปพลิเคชันเพื่อที่จะแลกกับเหรียญดิจิตอลนะคะหรือว่าเงินคริปโตซึ่งเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณห้าร้อยถึง
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทนะคะและล่าสุดค่ะทางกรมการปกครองนะคะได้มีการตรวจสอบข้อมูลแล้วคุณ
อืม ค่ะ
พบว่าการดำเนินการจัดเก็บข้อมูลม่านตาดังกล่าวนั้นนะคะ
อืม
มันไม่ใช่การดำเนินการจัดเก็บข้อมูลของสำนักทะเบียนกลางของกรมการปกครองหรือว่าส่วนราชการอื่นๆเลยนะ
อ๋อ ค่ะ
คือไม่ได้เป็นของส่วนราชการใดเลยทั้งสิ้น
อื
อันนี้ก็เลยมีการขอให้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านนะจ๊ะช่วยมีการแบบว่าประชาสัมพันธ์ข้อมูล
ม ค่ะ อืม
ให้ท้องถิ่นของคุณหรือว่าท้องที่ที่คุณรับผิดชอบอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็รวมถึงไปสอดส่องดูแลการจัดกิจกรรมนี้สิ
ค่ะ
ไม่ให้ประชาชนถูกหลอกลวงหรือว่าเป็นเหยื่อได้นะคะแล้วก็ขณะนี้ทางด้านของกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์นะเออเขาก็มีการวิเคราะห์แล้วนะคะผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะหลังจากที่เรามีการไปสแกนม่านตาแล้วนะคุณเออนะคะซึ่งถ้าท่านใดที่เผลอไปสแกนและตอนแรกก็อาจจะยังไม่รู้ไงนะคะได้เงินหรือไม่ได้เงินอะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอำเภอหรือเบอร์สายด่วนของศูนย์ดำรงธรรม
อืม
เบอร์หนึ่งห้าหกเจ็ดนะคะอันนี้แจ้งได้เลยนะคะหรือว่าจะแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ก็ได้เหมือน้กันถ้าเราได้รับความเดือดร้อนได้รับความเสียหายนะคะจากกรณีนี้เนาะเพราะว่าเกรงว่าวิเดี๋ยวแบบว่าอาจจะแบบเป็นมิจฉาชีพเอาข้อมูลเราไปทำอะไรหรือเปล่าเพราะว่าอันตรายมากจริงๆนะคะเป็นห่วงกันเนาะอืม
ค่ะ ก็ได อืม ค่ะ อืม ใช่ไหม เออ ค่ะ อะ ก็มาแจ้งเตือนกันนะคะ คุณผู้ฟัง คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
สำหรับเรื่องนี้นะ
ค่ะ
ไปต่อ ไปต่อ นี่อีกหนึ่งเรื่องไปต่างประเทศกันบ้าง มีการเตือนเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ว่าเป็นเตือนเรื่องของกาฬโรค โอ้
เออ
มองโกเลียค่ะ เตือนเลยนะ สำหรับกาฬโรคเนี่ย หลังยึดซากมามอธได้ ยี่สิบสอง ตัวคุณผู้ฟัง ยี่สิบสอง
อ๋อ
ตัวเลยนะ
จะบอกว่าดิฉันเห็น
อืม
ตัวของเขาทีแรกมันน่ารักน่าเอ็นดูแต่
อา ใช่ไหม
แต่ไม่ได้ ไม่ได้เลย
นะ
ตอนนี้ก็ต้องเอามาเตือนกันยังไงคะคุณออนนี่
ค่ะ เนี่ยคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังคุณผู้ชมลองดูสิคะเออถ้าดูแบบเผินๆอย่างเงี้ยเออเขาน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเนาะ
อ๋อ ใช่ คล้าย ๆคาปิบาร่าบ้านเราเปล่า
จะบอกว่า เออกำลังนึกเลย
คล้าย ๆ กันมีลักษณะที่คล้ายอยู่นะคะเออ
ค่ะนะคะแต่ว่าที่ต้องออกมาเตือนเนี่ยเพราะว่ามีเรื่องของกาฬโรคไงคุณผู้ฟัง
ค่ะ
นะคะ ทางด้านของ China Xinhua News ค่ะเขาได้รายงานนะว่าเมื่อวานนี้อังคาร
ค่ะ
ยี่สิบหก สิงหาคมเนี่ยสำนักตำรวจสิ่งแวดล้อมของมองโกเลียออกคำเตือนกาฬโรคต่อมน้ำเหลืองหลังจากตำรวจพบแล้วก็ยึดซากมามอสได้
อืม
ยี่สิบสอง ตัวจากยานพาหนะค่ะที่เดินทางจากจังหวัดทางตะวันตกมายังกรุงอูลานบาตอร์เมืองหลวงของมองโกเลียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็ส่งผลให้เกิดความกังวลนะ
ค่ะ
ในกรณีการแพร่ระบาดของโรคนี้ในอูลานบาตอร์ค่ะ
อืม
ขณะที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็กำลังทำงานนะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยบริเวณจุดตรวจทุกแห่งในเขตชานเมืองของกรุงอูลานบาตอร์นะคะ
ค่ะ
เพื่อป้องกันค่ะป้องกันการแพร่ระบาดของกาฬโรคต่อมน้ำเหลืองโดยศูนย์โรคติดเชื้อจากสัตว์สู่คนแห่งชาติของมองโกเลียก็ระบุด้วยนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่าขณะนี้เนี่ยมีซูมนะคะหรือว่าเขตปกครองย่อย
อืม อืม
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แห่งในจังหวัด สิบเจ็ด แห่งของมองโกเลียที่เป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการระบาดของกาฬโรคต่อมน้ำเหลืองนะคะ
ค่ะ อา
ขณะที่องค์การอนามัยโลกก็ระบุด้วยบอกว่ากาฬโรคต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียแล้วสามารถนะแพร่ระบาดผ่านตัวหมัดในสัตว์ฟันแทะป่ามีอะไรบ้างเช่นมามอสนี่แหละ
โอ้ อ๋อ ค่ะ
แล้วโรคนี้สามารถทำให้ผู้ใหญ่เสียชีวิตนะในเวลาไม่เกิน
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะหากว่าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีอื
ค่ะ โอ้โฮนะคะก็จริง
ม นะ
ๆ ตอนเนี้ยฝัด อ่า
สัตว์ฟันแท้
สัตว์ฟันแทะเนี่ยก็มีหลายชนิดอยู่นะ แต่ที่ตรวจพบเนี่ยก็จะมีเจ้าตัวเนี้ยนะคะ
อืม มามอสค่ะแล้วก็เป็นซากมาเลยเนี่ยเขาก็เจอนะยึดได้เนี่ยยี่สิบสองตัวด้วยกันคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะอ่ะคุยกันไปหลายข่าวและ
อ๋อนะคะ ค่ะ ค่ะ อา
แวบมาทางช่องแดงหน่อย เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Traffic Pro นะคะมาดูกันสักนิดมีใครทักทายเข้ามาเราบ้าง
ยูทูบนะคะ ค่ะ
นี่คุณนิพิษพล
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวนะเขาพูดถึงเรื่องของมีผู้หญิงใกล้คลอดใครจะคลอดลูกรีบไปโรงพยาบาลจุฬาครับอืม
<chuckles>
คุณประเสริฐบอกว่าข้าวเที่ยงนำกันเด้อสองสาวแปะสะปลาช่อน
โอ้โฮ
ต้มบักหอยขาดไม่ได้คือตำบักหุ่งจาก แอล เอ ครับคุณรู้ไหม
<chuckles>
แอล เอ ของคุณประเสริฐคือ
ร้อยเอ็ด ใช่ไหมเออ
ถูกต้องนะคะ
โอ้
น่ารักมากขอบคุณมากๆเลยค่ะอุ้ยเป็นอีกหนึ่งมื้อที่น่าจะแฮปปี้มากๆแหละนะ
นะคะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อุ้ยน้ำลายไหลไปกับเขาด้วย
นะคะ <chuckles> เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องรีบจัดแล้ว แต่ว่าต้มยำปลาช่อนคงไม่ได้อ่ะ
นะ เอาดิฉันกินได้แต่อาหารอ่อนในช่วงนี้
อ๋อ แล้วก็คือน่าจะแบบว่าหาทานยากอ่ะอืม
ค่ะ นะอ่ะอ่ะมาต่อมาต่อคุณศรีนินนำแต่โชคของสวัสดีครับคนสวยมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์สองพันยี่สิบห้า
เออ
คุณเดียย่าเหี่ยวข่าวครับนะคะ คือคุณศรีนินเนี่ยเขาเชียร์ Miss Universe Thailand อยู่นะคะน้องวีนาซิงก็ได้
อืม
นี่ไงเขาก็บอกว่าน้องวีนาได้นางงามจักรวาลแน่เลยครับ อ่า
อืมก็ต้องส่งแรงใจแรงเชียร์กันต่อไปในฐานะตัวแทนประเทศไทยนะคะ
ก็ พอ ถูก ถูกต้องสายสะพายไทยแลนด์หลังจากนี้ได้ Miss Universe Thailand แล้วใช่ไหมเดี๋ยวอันดับต่อไปก็จะเป็น
อืม
Miss Universe อ่านะคะอ๋ออ่ะนี่ไงเขาส่งมาเยอะเลยเนี่ย
เนาะ ใช่นะคะแล้วก็ เออ นะคะ
แล้วก็วอลเล่วอลเล่ไทยไม่มีวันนี้แต่เมื่อวานใช่เมื่อวานสนุกมากนะคะแม้ว่าจะ
ค่ะ <laughs> คุณทำเสียงขนาดนั้นน่ะ
เอาแม้ว่าจะพ่ายไปคุณไม่ได้ดูสิฉันแทบ
เออ เออ
จะเข้าไปอยู่ในสนามกับเขาด้วย
แหม ก็ไม่มีเวลาดูน่ะ
สองทุ่มครึ่งแล้วค่ะคุณคะ
<chuckles> โอ้ยไม่ไม่มีเวลาดู
สองทุ่มครึ่งค่ะเมื่อวานนี้ไทยพบกับเนเธอร์แลนด์ต้องพูดถึงหน่อยเพราะว่าทุกคนบอกว่าแม้ว่าเขาจะพ่ายไปสามต่อสองเซตแต่ได้ใจมากๆไงโอ้
อ๋อ อืม แล้วก็ทางโค้ชก็บอกว่า โอ้โห ทำเต็มที่จริงๆนะ ของฝั่งประเทศไทยของเรานะคะ
อ๋อ นี่ไงเดี๋ยวคุณศรีนินเขาบอกว่าวอลเลย์ไทยไม่มีวันนี้แต่เมื่อวานสนุกมากๆสุดๆๆๆคือดิฉันไม่ทำเสียงกันได้ไหมคุณดูไม้ยมกสุดๆๆๆของเขาเนี่ยยาวมาก
อืม อื ม <chuckles> อ่า
จะล้มได้อยู่แล้วแต่อ๋อนะคะอ่ะ
ค่ะ
ให้กำลังใจกันต่อนะต่อไปเดี๋ยวคงจะได้ติดตามกันนะคะก็ให้กำลังใจเชียร์กันนะเพราะตอนนี้เนี่ยเราต้อนรับทุกประเทศทั่วโลกเลยสำหรับวอลเลย์บอลหญิงนะคะมาชิงแชมป์โลกกันไทยเราก็เอ่อมีสนามที่ต้อนรับก็มีที่นครราชสีมามีภูเก็ตมีเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะคะ
อืม ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่ะอ่ะมาต่อมาต่อเดี๋ยวแวบมาดูหน่อยยังมีข้อมูลนะคุณนะ
อ่า ค่ะให้ต้องติดตามกันนะคะ
หนึ่งหกสี่สี่ที่แจ้งกันเข้ามาแล้วก็เตรียมพร้อมหน่อยเสาร์นี้แล้วค่ะคุณ
ค่ะ
นี่ปิดสะพานข้ามแยกหลักสี่
อ๋อ ค่ะ อัปเดตกันนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการปิดสะพานข้ามแยกหลักสี่ ถนนแจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้านะคะ จากปากเกร็ดนะคุณ
อืม
ที่จะไปทางวงเวียนบางเขนนั่นเองนะคะ หลังจากที่มีการประชุมร่วมนะคะ
ค่ะ
ระหว่างการงานจราจรพื้นที่กับทางแขวงทางหลวงกรุงเทพนะคะ
อืม
ก็มีการกำหนดมาแล้ว แนวทางที่จะปิดซ่อมรอยต่อของสะพานนะคะ จะปิดทีละหนึ่งช่องทางจ้ะนะคะ เพื่อที่จะซ่อมรอยต่อนะคะ
อืม
เฉพาะวันศุกร์
ค่ะ
วันศุกร์ก็คือสี่ทุ่มยี่สิบสองนาฬิกานะคะ คุณออนนี่ถึงถึงถึงวันจันทร์
อืม อ่าอ่าอ่า
ตีสี่
ค่ะ
รวมทั้งหมดสี่สัปดาห์ก็คือหนึ่งเดือน
ค่ะก็มีช่วงยี่สิบเก้าวันศุกร์นี้
นะคะ
ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด
ค่ะ
สิงหาคมหกแปดในช่วงที่หนึ่งนะคะ
ใช่ อ่า
อ่ะช่วงที่สองก็คือ ห้าถึงเจ็ด กันยา
ค่ะ
ช่วงที่สามก็คือ สิบสองถึงสิบสี่กันยายนนี้และ
ค่ะ
สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนเขาจะทำเป็นช่วงๆคุณผู้ฟังนะคะแล้วก็ย้ำกันว่าเฉพาะวันศุกร์สี่ทุ่ม
อืม ค่ะ ค่ะ
ถึงวันจันทร์เวลาตีสี่ สี่สัปดาห์นี้นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ที่แจ้งให้ทราบกันเนี่ยจะได้เตรียมวางแผนในเรื่องของการเดินทางด้วยปิดการจราจรหนึ่งช่องจราจรนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงซ่อม
ค่ะ อืม
รอยต่อสะพานนะคะแจ้งให้ทราบกันนะเผื่อใครจะต้องใช้เส้นทางนี้เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางหลักเหมือนกันที่เดินทางกันนะคุณ
ค่ะ ค่ะ ก็คือสี่สัปดาห์ สี่สัปดาห์หนึ่งเดือนนั่นแหละ
อ่า
แต่ไม่ได้ปิดทุกวันอืมใช่
ทำเป็นช่วงๆนะคะทำเป็นช่วงๆในแต่ละ ครั้งเนี่ยนะคะสี่สัปดาห์นี้นะเดี๋ยวเราจะมาย้ำให้กันบ่อยๆคุณผู้ฟังเตรียมพร้อมกันก่อนศุกร์นี้จะเริ่มนะศุกร์นี้สี่ทุ่มนะคะถึงวันจันทร์ตีสี่นะยี่สิบเก้าถึงสามสิบสิงหาคมก่อนอ่ะช่วงแรกก่อนละกันนะคะ
ค่ะ <clears throat> ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ฟังค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเนาะคงจะได้เดินทางกันต่อแน่นอน
ค่ะ
อุ้ยแต่การจราจรเยอะเลยอ่ะนี่แยกพระรามเก้าติดสองด้านเลยเข้ากลางซอยอโศกรถหนาแน่นเคลื่อนตัวช้าสลับหยุดและอีกด้านตรงไปแยกแม่พระท้ายสะสมไปแยกผังเมืองนู่นเลย
ใช่ ค่ะ อ๋อ นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะคะสุขุมวิทฝั่งขาเข้าไปแยกอโศกนะคะ
อืม
ท้ายอยู่ทองหล่อค่ะ
ค่ะ
นะคะ เข้ากลางซอยมีปัญหารถหนาแน่นเนาะอืม
อ่าแล้วปิดท้ายกระบะจอดเสียอยู่บนสะพานข้ามแยกลาดพร้าววิภาวดีค่ะเข้าช่องทางด่วนด้วยนะตอนนี้ติดยาวมากๆช่วงหน้าเดินทางกันต่อคุณทยาและพี่นันสุนันท์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ